อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง NPC Gaming Master
การจุกผีอะไรก็แล้วแต่ที่ ทำกิจกรรมภายในเกมเนี่ย ถ้าเราทำได้ระดับหนึ่งเนี่ยแต้มมันจะขึ้น ถ้าทำแค่นิดหน่อยๆมันก็ไม่ขึ้นนะ ถึงเราจะออกได้แต่แรงก็ไม่ขึ้นนะ แรงก็ อยู่ที่เดิม แต่เมื่อกี้แรงขึ้นอยู่นะครับแรงขึ้นอยู่ครับ โอเคครับ เอาละรีบปั่นเลยครับ เหมือนผีตัวนี้เราเจอกับ The Nurse The Nurse ก็มี skill แบบ blink blink แล้วก็ ฟันกลางหลังเรานะครับ <laughs> เขา blink ทะลุ สิ่งกีดขวางได้แล้วก็ฟันเข้ากลางหลังเราต้องระวังให้ดีนะครับ ต้องระวังให้ดีครับตัวนี้อันตรายอยู่เหมือนกันครับ รีบปั่นเลยครับจังหวะนี้ก็ เพื่อนกำลังจุกเฮ้ยเขาอยู่ใกล้เขาอยู่แถวนี้ เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ครับที่แอบที่แอบเอ้ยแอบได้แอบได้ครับ โอเคครับไปปั่นต่อครับ นึกว่าตรงนี้มันจะไม่มีที่แอบซะแล้ว มาอีกแล้ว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  อยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ อุ้ยเอ้ย หาย โอ้โหใจนิ่งจัดใจนิ่งจัด <laughs> ใจนิ่งจัด เอา หายไปไหนงงดิผีงงดิ ผีงงดิเอาเฮ้ยเห็นมันโดดมาทางนี้ไหมเหรอหายไปไหนวะงงเนี่ยครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว งงครับเอาหายไปเลยครับเห็นโดดมาตรงนี้ครับ <laughs> นี่ครับใจต้องนิ่งครับใจต้องนิ่งครับ ต้องไปแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โดนกลางหลังไปหนึ่งทีครับเมื่อกี้นี้ ลุงนี้โดดข้ามไปดีกว่า ผมไม่รู้มันพุ่งมาจากตรงไหนไง ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าอุ๊ยชิบหายละ ตอนนี้ต้องโดดข้ามเลยโดดข้ามเลย เฮ้ย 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 มองไม่เห็น <laughs> เฮ้ย เฮ้ย จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น <laughs> โอ้ยห่าเอ้ย ที่ลับโดนเห็นซะแล้ว หาที่ใหม่ละ หรือไม่เขาก็ มี skill นี้นะครับ จริงๆเขาอาจจะมองไม่เห็นแหละ แต่ว่าเขาน่าจะมี skill ไอ้ กระทืบเครื่องปั่นไฟ พอกระทืบเครื่องปั่นไฟเนี่ย จะเห็นออร่า ผู้รอดชีวิตที่อยู่ใกล้ๆเครื่องปั่นไฟ ผมว่าเขามี skill นี้ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ เขา พุ่งผ่านผมไปรอบหนึ่งเขามองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ชิบหายแล้ว อ้าว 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 เฮ้ย โอ้โห จงมองไม่เห็น อีกแล้ว ใจแม่งนิ่งจัดอะใจแม่งได้ว่ะโอ้โห ผีแม่งไล่หลังโดดมาปุ๊บ นั่งแอบข้างโขดหิน นั่งแอบไม่เท่าไหร่กูฮิวตัวเองโชว์เลยครับ ฮิวโชว์อยู่ตรงเนี้ย เออ ผีแม่งมองไม่เห็นครับ นี่แหละ ของแท้ครับ โอ้โห ฮิวโชว์เลยครับ เมื่อมาได้ขนาดนี้ก็ต้องออกไปให้ได้ครับ โอ้โห ออกไม่ได้นี่ งานหยาบงานใหญ่เลยฮะ อย่าลืมว่าผีมี skill กระทืบเครื่องปั่นไฟนะครับ จะทำให้เขาเห็นออร่าเรา เพราะฉะนั้น ถ้าผีมาเนี่ย แอบข้างเครื่องปั่นไฟไม่ได้ แอบใกล้เครื่องปั่นไฟไม่ได้ ต้องไปให้ไกล ต้องไปให้ไกลเลย โอ้ยห่าเอ้ย ไม่มีปั่นเสร็จสักเครื่องเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เสร็จไปเครื่องเดียว โอ้โห ปั่นกัน ทำอะไรกันอยู่วะ ห่าเอ้ย ชิบหายแล้ว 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 อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ไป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  ไปช่วยเลยไปช่วย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นเอ้ยผีมาว่ะ นั่งแอบนั่งแอบนั่งแอบ เอ้ยพุ่งไปแล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น นั่งแอบนั่งแอบ เอ้ยโอ้โห ใจแม่งนิ่งจัด ปั่นเครื่องนี้เลยครับปั่นเครื่องนี้เลย ปั่นเครื่องนี้แล้ว ต้องหาที่แอบให้ดี เสร็จไป2เครื่องลวงอีกแล้ว ได้คนนั้นไปช่วยแล้วกัน มีคนหนึ่งกำลังว่างอยู่ แต่เขาไปช่วย อ้าวโดนไล่กันละโดนไล่กันละ เราจะละจากการปั่นไฟไม่ได้นะเพราะมันไม่มีคนปั่น โอเคมีคนไปช่วยแล้ว คืออย่างน้อยๆอ่ะ ต้องมีคนหนึ่งปั่นไฟนะครับ มาแล้ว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  โอ้ยล่อมาทางนี้โอ้โหล่อมาทางนี้ เฮ้ย เนี่ยกระทืบเครื่องปั่นไฟปึ้ง แล้วเขาจะเห็นออร่า เขาทืบเครื่องปั่นไฟเขาจะเห็นออร่าแต่ผมอ่ะอยู่ในตู้มันจะปิดบังออร่าครับ <laughs> เฮ้ย นี่แหละสาเหตุที่เข้าตู้ มันจะซ่อนออร่าครับมันจะซ่อนออร่า เห็นไหมสังเกตว่าผีมันจะวิ่งมากระทืบเครื่องปั่นไฟก่อนเลย โอ้ยถ้าไม่งั้นนะทั้งเกมไม่มีทางเห็นผมได้ง่ายๆครับ มาช่วยแล้ว โอเค หิวหิวไปไหนแล้วไปไหนแล้วมานี่มานี่มานี่ เออหิวให้เดี๋ยวหิวให้โอเค โอ้โห แม่งช็อตแรกอะช็อตแรกอะฮาเลย ช็อตแรกที่ไปแอบอีตรง แอบตรงข้างหน้าต่าง <laughs> ผีแม่งพุ่งไปพุ่งมา มองไม่เห็นหาเอ้ยแล้วเขาไปกระทืบเครื่องปั่นไฟเขาเห็นเลย เราก็เลยรู้ว่าอ๋อผีแม่งมี skill อ่านออร่าได้ครับ เอาละไว้จบครับเครื่องนี้นะเดี๋ยวขึ้นไปปั่นในเครื่องข้างบนรู้สึกว่า 50% แล้วมั้งแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้โดน ลดไปเยอะแค่ไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นปั่นอยู่ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ปั่นเลย ชิบหายแล้ว เอ้ย เอ้ยมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น เอ้ยนั่นไงอ่านออร่าผมแล้วหนึ่งที เขาอ่านออร่าผมไปแล้ว แต่ว่า ผมเอา perk ปิดบังออร่ามาครับโอ้ยสุดยอด สุดยอด นี่ครับ perk ผมสามารถซ่อนออร่าได้ครับ เขาเรียกว่า เวลาฆาตกรจะเห็นเราเนี่ยจะอ่านออร่าเราเนี่ย เขาจะอ่านออร่าเราไม่ได้ครับจาก skill ของผมครับบิดเบือนมันจะทำให้ มันจะมีสองชาร์จ เอาแล้ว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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกระทืบเครื่องปั่นไฟ โดนอ่านออร่าอีก นี่ไงโดนอ่านออร่า นี่ไงเห็นปะชาร์จผมถูกใช้ไปเห็นปะ ตอนแรกมันมีอยู่2ชาร์จตอนนี้หมดละ ชาร์จผมหมดละ ตอนเนี้ยผมไม่สามารถจะเฮ้ยเปิดแล้วเฮ้ยรีบเลยเร็ว หาเอ้ยต้องออกให้ได้ตอนนี้ต้องออกให้ได้ โอ้โหได้ใช้แล้วครับชาร์จบิดเบือนจากการอ่านออร่าครับ เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาออกออกต้อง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 ออก นี่นะครับ เปิดไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ออกได้แล้วต้องออกครับ เขาเรียกอย่าเล่นลิ้น อย่าเล่นลิ้น นี่ อย่าเล่นลิ้น โอ้อยู่ไกลยังวะ อยากจะไปช่วยอยู่เนี่ย ดูก่อนว่า โอ้โห อยู่ไกลยังวะ มีคนไปช่วยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป บังการโจมตีให้เพื่อนนะครับ เราไปบังการโจมตีให้เพื่อน แต่ประตูหนึ่งมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาประตูหนึ่งไม่เจอ หาประตูหนึ่งไม่เจอ อ๋อ อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น ไหนวะ โอเค โอเคครับ ออกได้สำเร็จ เอ้ย ออกแบบหัวขมำ โอเคครับ หนีรอดออกมาได้ กันหมด นี่ครับ เห็นไหม แต้มความคืบหน้า เกรดบวก2 เห็นไหมครับ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง NPC Gaming Master